สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับมุกอีกแล้วนะคะ วันนี้มุกจะมาสัมภาษณ์พี่ๆที่ได้ไปงานจากศูนย์เราวันนี้ทั้งหมด 4 คนเลยนะคะ ไม่ทราบว่าพี่เป็นคนสัญชาติอะไรเอ่ย
สัญชาติพม่าค่ะ
ได้งานที่ไหนคะ
รามอินทราค่ะ
ได้มันเป็นงานอะไรเอ่ย
แม่บ้านค่ะ
พี่คนนี้ก็คือได้งานแม่บ้านที่รามอินทรานะคะ ส่วนพี่ล่ะคะ
ไปอุดรค่ะ
ไปอุดรเป็นอะไรเอ่ย
จ้ะ ไปแม่บ้าน
เป็นแม่บ้านที่อุดรพี่ก็สัญชาติพม่าเหมือนกันเนาะส่วนพี่ล่ะคะ
จ้ะจ้ะ พี่ก็เป็นคนพม่าด้วยเลยค่ะ
เป็นได้งานที่ไหนคะ
ใช้สีไง
โชคชัยสี่เป็นงานอะไรเอ่ย
ดูแลผู้สูงอายุ
เป็นดูแลผู้สูงอายุที่โชคชัยสี่นะคะ ส่วนพี่ล่ะคะ
อะไรนะคะ
พี่ได้งานที่ไหนคะ
แรงงานสิโกไทยค่ะ
สุโขทัยจังหวัดสุโขทัยเนาะเป็นทำอะไรเอ่ยสุโขทัย
ใช่ แม่บ้านค่ะ
เป็นแม่บ้านอยู่สุโขทัยนะคะ ทุกคนเดินทางไปวันนี้ทุกคนทั้งหมดเลยนะคะสำหรับใครที่อยากได้งานเหมือนพี่ๆเขานะคะ สามารถมาสมัครงานกับทางศูนย์ได้เลยนะคะ เพราะว่าบริษัทของเราเปิดทุกวันเลยนะคะ ตั้งแต่8โมงครึ่งถึง6โมงครึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ